สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา เอ่อถามเพื่อนๆนะคะว่า รู้สึกไงกับวันนี้บ้างที่ได้มาเรียนวันสุดท้ายของอาทิตย์ คนแรกค่ะไผ่รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกอะไร
ที่วันนี้มาเรียนวันสุดท้ายของอาทิตย์
มันดีมาก
แต่วันจันทร์เราต้องเจอกันใหม่นะ
ลา เพราะว่าตื่นสายดูบอล
โอเคลาเหมือนกัน
ถ้าถ้า
เดี๋ยวกูไปหาที่บ้านนะ รู้สึกไงบ้างเพื่อนวันสุดท้ายของอาทิตย์
อืมเฮลน่ากูเฮีย
เอ้ยตอบเร็วๆกูต้องถามคนอื่นอีกเยอะแยะเนี่ย
เออสบายค่ะสบาย
รู้สึกไงบ้างคะ
สรุปออกมาแล้วหน้าตากูเฮียนะเพล
รู้สึกไงบ้างที่วันนี้วันสุดท้ายของอาทิตย์เราจะหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วเราจะไม่ได้เจอกันสองวัน
รู้สึกดีค่ะ
เอาคุณไม่อยากเจอเราเหรอ
ก็อยากเจอ
โอเคไป เพื่อนสองคน รู้สึกไงบ้างวันนี้ วันสุดท้ายของอาทิตย์ เราจะไม่เจอกันสองวัน
รู้รู้สึกว่ากูรำคาญไอ้นายมากพรุ่งนี้กูก็เจอกัน
เอาเหรอ มึงรู้สึกไงเพื่อน ปกติค่ะ อ๋อ รู้สึกไงบ้างที่วันนี้เป็นวันสุดสุดท้ายของทีม
ใส่แมสก่อน
อ๋อโอเคเพื่อนรู้สึกอะไรเลย เพื่อนเพื่อนปัดทิ้งไปเลย ล็อกรู้สึกไงบ้าง
อะไรเฮ้ย
ที่มึงมาเรียนวันวันแรกของกระทะสัปดาห์ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรกูมาสามวันแล้วกูมาสามวันแล้ว
นี่วันนี้วันศุกร์มึงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกกูอยากเล่นเกมมึงรีบไปดิเฮีย
ทำไมมึงต้อง.